แค่ต่อให้มึงจะใหญ่แค่ไหนก็อย่าได้คิดมาเทียบกับเรดไอ้สายปากดีแต่มึงต้องโดนกูใส่ไม่แค่อยู่เป็น family แต่กู feel like กับอาณาจักรแค่อย่ามาเทียบกับกูที่เกิดพวกมึงยังดีแต่ปากมึงจะโดนกูเก็บกวาดสัตว์มึงไปแค่ขยะกูจำพวกมึงขย้ำขยี้และแดกพวกมึงไม่เหลือซากที่จะเล่นกับของมีคมมึงก็ต้องโดนกูเฉือนล่างกูทำมึงยังอยู่ในพังงมเพราะความสามารถกูเหนือคาดมองตัวเฮียไม่ต่างจากมึงกูพูดตรงๆว่าเหมือนมากกูทำทุกอย่างที่อยากทำอยากกูเห็นมึงนอนตายจะซักประหลักหักพังต้องรู้จักกัดฟันเวลาที่ยืนต่อหน้ากูมึงอยากจะขึ้นไปสู่แต่ได้แค่อยู่ข้างล่างกูไอ้เหี้ยมึงอยากได้คิดจะเข้ามาเที่ยวในมาคำนี้พวกกูเป็นคิงแต่พวกมึงอะเป็นได้แค่เบี้ยบอกไปแล้วอย่าสร้างกับบอยกูแนะนำมึงให้อยู่เงียบๆ skill กันข้างของกูมันโหดแล้วจำเอาไว้ว่ากูมันเหี้ยมสัตว์ฟังเอาไว้เตี้ยแค่ต่อให้มึงจะใหญ่แค่ไหนก็อย่าได้คิดมาเทียบกับเรดไอ้สายปากดีแต่มึงต้องโดนกูใส่ไม่ ฮ่าฮ่า
มึงอยากจะสุดในอนาเธอแต่ยังเสลออนาถาเพราะกูจะไม่เดือดถ้าใครไม่เสือกเข้ามาขวางแก๊งไหนที่ว่าเถื่อนมันก็แค่เหยื่อของฉลามกูกระโซไม่อัมเบลเลอร์ทำเรื่องมึงเออเต็มสนามชื่อเสียงกูลือลั่นทำพวกมึงหวั่นทั้งครอบครัวมัดเท้าเข่าอาวุธกูมีอยู่รอบตัวเข้ามาไอ้สัตว์ถ้าคิดว่ามึงไม่ต้องกลัวมาเจอกับแรงพวกมึงได้เดินรับรองว่ามึงไม่รอดชัวร์
แย่เป็นแค่กาบกูไม่ควรอย่าคิดได้มาทำตัวสวยๆไอ้สัตว์เดี๋ยวกูแต่มึงก็จุยกูไม่ชอบจะตีแต่พูดแต่ว่ากูชอบออกไปลุยแต่พวกมึงอ่ะมันดีแค่เรื่องปากเดี๋ยวกูสั่นให้เลือดอาบเอาให้พวกมึงเลิกกาดูในแมปเลยกูก็หมุนมันไม่มีใครที่จะมาฉุดในตอนนี้พวกกูอาละวาดมันไม่มีใครสามารถมาหยุดแย่พร้อมกันเมื่อไหร่เดี๋ยวกูจะเรียกมันเข้ามาหยุดการที่มึงชนะก็ได้ก็เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรต่อให้มึงจะใหญ่แค่ไหนก็อย่าได้คิดมาเทียบกับเรดไอ้สายปากดีแต่มึงต้องโดนกูใส่ไม่แค่อยู่เป็น family แต่กู feel like กับอาณาจักรแค่อย่ามาเทียบกับกูที่พวกมึงยังดีแต่ปาก
เชิง อ่อนแล้วกูจะตีแบบติดต่ออยากชนะพวกกูจำไว้ว่ามันมีสิทธิ์หลอกมันจุกกระสุนกูหยิบหลอกเข้าไปในปากมึงติดหลอดลมพวกกูกระชอกกระหน่ำแล้วซับไปสิบต่อสามารถเข้ากลางกระหม่อมให้พวกกระจอกได้ตาตึง skill ของแกมึงปัญญาอ่อนกูต่อให้ก่อนเลยตาหนึ่งรอบที่แล้วมึงฝากตอนนี้กูได้เอามาคืนปะบอกว่าแกกันมาจากไหนจะกูก็ไม่ขนามือต่อให้ต้องสู้กันไปกี่ครั้งเอาอะไรมาแกกูก็ไม่แพ้และแกพวกกูไม่คนจะคลั่งมาต่อไอ้งามึงยังไม่แท้มาเจอกันแกมึงดูสบายกว่าได้ข้ามึงไปได้แล้วหรือจะต่อแถวมาให้กูฆ่าเพราะกูล่าจะไปได้แชมป์ไอ้สัตว์
แค่ต่อให้มึงจะใหญ่แค่ไหนก็อย่าได้คิดมาเทียบกับเรดไอ้สายปากดีแต่มึงต้องโดนกูใส่ไม่แย่อยู่เป็น family แต่กู feel like กับอาณาจักร
เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่
หวย ว่าไป
แก๊งทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เจ็บไหลสัตว์ที่กูจะกาดเก็บเองสันหลังอาน
กากไอ้ควาย
ได้หลังงานในพวก
ไอ้ควายไอ้โง่ไอ้เหี้ยแก๊งมึงอ่ะมันยังกากนะมึงไม่ฟังไว้ไม่ไอ้แก๊งกากไอ้เหี้ยโง่ไม่มีบทเลยไอ้เหี้ยเสี่ยวแพ้มาตลอดแก๊งพวกมึงอ่ะ
มึงมาเจอได้จุดนี้กูเข้ามาครองมีใครกล้าละพองสุดท้ายจะตีไปจอมให้ครอบครัวกูทรงพลังมีความคงกระพันและมิตรภาพที่เลอค่าที่ศัตรูกูพร้อม
โง่ไอ้เหี้ย
เข้ามากันไล่ล้อมกูพร้อมมาเจอได้
แกงเลยเฮียเอาไอ้ที่นี่ตัวกากเลยเนี่ยตัวเนี้ย
นัวง่ายมีแต่พวกกระจอยสัตว์มึงไม่ต่างกับวัวควายกลัว
โง่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแก๊งกระจอกไอ้เหี้ยแก๊งมึงมีเหี้ยอะไรดีบ้างวะไอ้เหี้ย บี บี จี ไอ้สัตว์
ถ่ายดิถ่ายดิถ่ายดิถ่ายลงไปดิ
ว่ามึงยังอ่อน
ถ่ายดิถ่ายน้องถ่ายดิ น้องเยอะไอ้สัสใต้ตีนเยอะ เดี๋ยวกูจะมาหา
ควายแก๊งก็กากไอ้เหี้ยไปฝึกแก๊งมือใหม่ไปไอ้เหี้ยทำทรงมาด่าพวกกูไอ้เหี้ยควายเหี้ยแก๊งมึงนี่มันกากจริงนะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกระจอกไอ้ควายแก๊งมึงนี่มันกากจริงเลยนะไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้ควายแก๊งมึงมันกากจังวะไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยกากก็กากเหี้ยเล่นก็ไม่เป็นไอ้เหี้ยไฟก็กากไอ้สัตว์ไม่ต้องถุงมือแก๊งกูหรอกไอ้เหี้ยกูจะบอกให้นะไอ้เหี้ย
ตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวกูมาหามึงตอนเย็นน้อง เดี๋ยวไม่ไปไอ้เหี้ยเลยไอ้เหี้ยส้นตีนไอ้ น้องเยอะ มากไอ้เหี้ย
หนึ่งกูเปิดไฟได้กลิ่นเลือดมันติดตัวหึงมันมีพวกมันก็เหมือนกับหมาตัวหนึ่งและเจอกูมันทำมึงหลับแล้วไม่ก็กลัวตื่นไอ้เย็ดแม่ไม่ได้กลัวใครแล้วก็พร้อมจะนัวง่ายมีแต่พวกกระจอกไอ้สัตว์แต่มึงไม่ต่างกับวัวควายกลัวตัวเปิดแต่มึงอะตัวแจกยาในทุ่งนานั่นแหละคือสิ่งที่ควรแดกเฮ้ยกลัวเจฟฟี่ของปลอมของจริงมึงเช็คดีก็แบบว่ามึงยังอ่อนหัดแต่ว่าระดับกู heavy
เฮ้ยมึงชุบไปเลย ชุบไปเลย เฮ้ยเก็บเลยตัวเดียวอ่ะ
อันที่จริงนะเมียมึงก็เซ็กซี่แต่โทษทีไว้น้องมันยังไม่ใช่สเปคกลัวใครแล้วก็พร้อมจะนัวง่ายมีแต่พวกกระจอกไอ้สัตว์แต่มึงไม่ต่างกับวัวควายกลัวตัวเปิดแต่มึงอะตัวแจกยาในทุ่งนานั่นแหละคือสิ่งที่ควรแดกเฮ้ยกลัวเจฟฟี่ของปลอมของจริงมึงเช็คดีก็แบบว่ามึงยังอ่อนหัดแต่ว่าระดับกู
สวย เฮ้ยใครไม่ได้หนึ่งอ่ะนี่เลยหนึ่ง เดี๋ยวไปเก็บดิ
heavy อันที่จริงนะเมียมึงก็เซ็กซี่แต่โทษทีไว้น้องมันยังไม่ใช่สเปคพี่เปียโลนกูคนมหาภัยไฟกูลุก